จะจะช่วยผมด้วย ผมอยู่ขังในกรงซอมบี้ ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผมจะโดนซอมบี้ฆ่า โอ้ไม่นะพระเจ้าช่วย ช่วยผมด้วย โอเคกดแล้วใช่ไหม นี่ไงเพื่อนผมเปิดประตูมาช่วยผมแล้ว แต่เดี๋ยวนะ นายถืออะไรนะยายา
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
ไอ้ต้นน้อง
ดิวพีเลซิซินไปยัง
เอ้ยเล่นไงอ่ะ
กล้องรอพี่ด้วยน้อง กล้องเราอยู่ด้วยกันกล้อง เอ ซี อะไร เอ ซี
เอาเอา
โอเค
คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรอ invisibility หมด โอเคแล้วก็นั่นแหละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Run or Seek มินิเกมที่ทุกคนจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ฝ่าย Runner Traitor และ Seeker Runner มีหน้าที่ตามหาว่าใครเป็น Seeker และ Runner สามารถโหวตได้มากสุดทั้งหมด สี่ รอบ Traitor ต้องคอยสนับสนุน Seeker โดยที่ Runner ต้องไม่รู้ตัว เพราะถ้า Runner รู้ตัวคุณก็คงจะโดนโหวตออกนั่นแหละครับ และสุดท้าย Seeker Seeker ต้องจัดการ Runner อย่างน้อย สอง คนภายใน สิบ นาทีก่อนที่เวลาจะหมด ถ้า Seeker ทำไม่สำเร็จ Seeker ก็จะเป็นฝ่ายที่แพ้ Seeker ทำสำเร็จ Seeker จะเป็นฝ่ายที่ชนะไป ถ้าเหลือแค่ สาม คน เกมจะจบทันทีและ Seeker จะเป็นฝ่ายชนะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ถ้าเราพร้อมกันแล้ว ก็ไปดูกันเลย
เดินเล่นกันแล้วก็นั่นแหละ Seeker อย่าเผลอไปถือขวานเพชรนะฮัลโหลแล้วก็ Traitor ก็อย่าไปบอกด้วยอย่าไปเผลอมั่วโอ
แล้ว Seeker
เคิร์ดเคิร์ด
เคปะเราไปกัน
ทำอะไรได้อ่ะ
เคิร์ดเคิร์ด
Seeker ก็ต้องฆ่าอ่าพี่กุล
เคิร์ดเคิร์ดมานี่หน่อยมานี่หน่อย
โอเคโอเคพี่กุลกดย่อมันจะลดเหลือสามบล็อกอะระยะไม่ใช่ เฮ้ยถอยไปถอยไปถอยไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยไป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 
เฮ้ย
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งจะคุยออกไปออกไปเดี๋ยวตบตายเลย
เฮ้ยขอคุยกัน
เออ ทำไมครับทำไมครับ
เมื่อกี้มีคนถือเผลอถือขวานเพชร
ตอนนั้นพี่กุลย่อกันพี่กุลย่อกัน เออผมได้ยินผมผมเห็นเหมือนกันมีคนไอ้ซิน พี่กุลย่อกัน
มันคือตัวอะไรนะจิ้งจอกว่าสีส้มอ่ะ
ผมเห็นเออผมจริง
คือต่อหน้าต่อตาเลย
เออน่าจะใช่ปะน่าจะใช่ปะ
เห็นต่อหน้าต่อตาด้วย
เราทำไปไม่รู้ดีกว่า
โอเคเลย
เดี๋ยวมันจบไปไว้
เดี๋ยวเกมเดี๋ยวเกมเร็วเดี๋ยวเกมเร็วเกิน
เอออะไรวะอยู่ดีก็เผลอถือขวานเพชร
อยู่มุมนี้ด้วยอยู่อยู่อยู่สักมุมเลยเห็นหมดเลยไปไปไปเริ่มต่อ
เคเคฮะ อยู่ดีถือขวานเพชร
ไม่รู้ใครสังเกตเปล่า
ผมรั่ว เออมั้งเขาเผลอเขาเขาไล่ไล่เนี่ย inventory หมดเลยอ่ะเฮ้ยนี่ใครอ่ะ ซินเคปะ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  เราไปกันดีกว่า
บอกจะเมื่อกี้
ตอนนี้เราหาคิดว่าใครเป็น traitor
เมื่อกี้บอกจะเดินกับกล้องกล้องหายไปไหนวะ
เออกล้องหายไปไหนหาไม่เจอกล้องอยู่ไหน ในตึกปะวะ
ไม่ได้รับการไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายท่านเรียก
อุ้ยนี่เจอซินตลอดเลยอะไรวะเนี่ยเนี่ย นี่ไงคนหน้าตาคนที่ฆ่าพี่กุลไปครั้งแรกตอนนั่นนะ
คนที่ฆ่ากำลังตอนสำรวจแมป
เออโคตรโบเลย กล้องอยู่ไหนกันโอ้โหทำไมนี่หัวหาย กล้องอยู่ไหนอ่ะหายไปเลย
ถ้าเดียวมาแล้วเดียวตายคนแรกนะสามแสนห้าตายคนแรก
เรียบร้อยฮะ เฮ้ยพี่กาปะอุ้ยสวัสดีฮะ
อ้าวหวัดดีหวัดดี
เห็นกล้องไหมฮะเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหม
กล้องไหน
ก็กล้องอะ
กล้องกล้องห้วยไล่
อ๋อไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ไม่ใช่กล้องแบบกล้องแบบกล้องเลยอะเห็นกล้องคนที่ชื่อว่ากล้องไหม
กล้อง ไม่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 
เจอใครบ้างยัง
ไม่ ยังไม่เจอ
อ๋อยังไม่เจอโอเคโอเคฮะ
เราเดี๋ยวนะนี่พวกเราเป็นอะไร ยังไงกันแน่ยังงงๆเลย
อ่าก็มันจะมีสามมันจะมี runner traitor แล้วก็ seeker traitor ห้ามไปบอกคนอื่นนะว่าตัวเองเป็น traitor traitor ต้องสนับสนุน seeker ฮะ
อ๋อ
แล้วก็เออ ส่งคลิปไปให้ยังน่าจะส่งไปแล้วเออ
Seeker มี
เอามอง
อ๋อ
ขวานเพชรอะ
อัสฮะ
โอเคโอเค
Seeker มีขวานเพชรอะแค่นั้น
เอาเอามองอ่ะชุดสีขาวเหมือนกันเนาะ
seeker มีขวานเพชร ครับ
โอเคโอเคโอเค
เหมือน runner ปกติ
traitor จะไม่มี barricade กับไม่มี wall ฮะ
อ๋อ
แต่จะของเหมือนกันหมดเอ้ย อะไรกระกระโดดว่าว
เขาอยู่
เนี่ยเหงาจังเลย
เขาอยู่ตรงว้าวกันไหมล่ะ
นี่ฮะ
ผมหาไม่เจอ
ตรงไหนเพิ่มมาใหม่อ่ะ
แบบสุดโคตรสวยเลย
เออ แต่นะ
ใครใครบอกตายตั้งแต่แรกวะ
เฮ้ยหาคนไม่เจอจริงจังเขาหายไปไหนหมด เราปีนเถาวัลย์กันดีกว่า
วิธี save ที่ถูกต้องครับเราต้องถือขวานแล้วเดินไป
อะไรนะ
วิธี save นะครับเราถือขวานแล้วเดินไป
ถือขวาน
เออ
ขวาขวานอันนี้คือมัน
ตรงนี้ปีนได้ปะ
มันไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
ดูโอเคปีนนี้ไม่ได้ขวานขวานเหล็กเอาไว้ใช้ทุบไอ้นี่
ใช่ครับ
barricade
อ๋อบา barricade มันมันจะเป็นยังไงอ่ะ
แล้วก็ไอ้ที่พี่ก้ามีให้วางอ่ะ
อ๋อ
พี่ก้าอย่าไปเผลอหลุดนะถ้าพี่ก้าพูดว่าพี่ก้าไม่มีถ้าพี่ก้าพูดว่าไม่มีนี่เรียบร้อยเลยนะ
ก็คือก็คือวอลใช่ไหม <laughs>
เรียบร้อยเลยนะตรงนี้ตรงนี้ barricade จะเป็นไอ้นี่เอ่อรั้วส่วน wall จะเป็นกำแพงเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง
ฮะ
เราเล่นซ่อนแอบกันเหรอ
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
เราเล่น
ทำอะไรเนี่ย
ครับ
ซ่อนแอบกันเหรอไม่เราเล่นเราเล่นซ่อนแอบกันเหรอ
เออ โอ๊ยเออเราเล่นซ่อนแอบกันเหรอจริงอะ
เอ้ย
แม่งหายกันหมดเลย
ไม่ต้อนรับด้วยเหรอ
เออ
โน
เราหาคนอื่นกันดีกว่าไป
เอาขวานเอาขวานจอหน้าเอาขวานจอหน้า
เจ้าคุณเออเขาอยู่ tower กันปะเราไปกันดีกว่า
น่ะ
เฮ้ยผมว่ากล้องไม่เจอจริงจังยังไม่มีคนตายด้วย
เราที่เราเฮ้ยนี่ไงเกิดเกิด
ใครอะใครใครอะไรอะ
โอ้โหมาเยอะจังวะ
นี่ใครอะเอามิยะกับซินสวัสดีจ้า
อ้าวสวัสดีครับ
มาเยอะจังวะ
อยู่อะไรกันทั้งหมดนี่
บอกแล้ว
ก็เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ตรงนั้นก็นึกว่าฆาตกรอ่ะ
บอกแล้วว่าเล่นซ่อนแอบกัน
อะไรนะ
นึกว่าเห็นอยู่ตรงต้นไม้ตรงนั้นก็นึกว่าฆาตกรก็เลยหนีมา
อ๋อ
นี่เขาบอกแล้วเขาเล่นซ่อนแอบกัน
ขวานขวานเออฆาตกรจะมีขวานเพชรนะเออ
นี่นี่ขวานเพชรเหมือนกัน
เดี๋ยวนะเคิร์ก เคิร์ก runner นี่คือคนเหมือนธรรมดาทั่วไปใช่ไหม
ขวานเพชร เออใช่ฮะ traitor คน
นี่ไม่
อ๋อโอเค
ทรยศ
นี่ไม่ใช่ Runner and Seeker อันนี้ Hide and Seek
อืม hide and seek แล้วฮะ
อ๋อ
เราวิ่งเราวิ่งกันดีกว่า
มันจะมีอะไร Seeker ใช่ไหม Seeker นี่คือคนอะไรนะ
คนคนล่าคนมันเหมือน Among Us Imposter นั่นแหละ
อ๋อ
คล้ายๆกัน
ส่วนอีกอีกอีกคลาสหนึ่งคือเป็นอะไรนะ
Traitor คนทรยศฮะ
อ๋อ Traitor คนทรยศ
ตอนนี้เรา
หายหมดเลย
สรุปตอนนี้เราเล่นอะไร hide and seek
เออ เออ
ไออะไรว่าไอหลอดเวลาด้านล่างนี่คือเวลาหาของพวก Seeker
ใช่ถ้าถ้าเวลาหมดปุ๊บแล้ว Seeker ฆ่าไปครบสองคน Seeker จะแพ้
ไม่มีจริงจังหาคนไม่เจอเลย
Seeker อุปกรณ์มันเป็นอะไรบ้าง
ขวานเพชรฮะแล้วก็ของคล้ายๆกันขวานเพชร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 
ขวานเพชร
แล้วก็มีขวานขวานเหล็กด้วยเหมือนกัน
อ๋อแล้วแต่แต่ว่าเสื้อแต่งกายก็คล้ายๆกัน
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมดทุกคนหมดเลยเหมือนกันหมดเลย
โอเค
ต่างแค่ขวานขวานเพชรกับบาริเคด
เฮ้ยใครอะ
ใครอะ
นอนตาย
กล้องกล้อง
ใครอะกล้องเฮ้ยมีคนตายมีคนตายมีคนตายแป๊บนึงมีคนตายมีคนตายมีคนตายเออเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรคนตายที่อะไร คือเดี๋ยวพอก่อน
ประชุมประชุม
ประชุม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 
ประชุมกันประชุมกัน
ประชุมเหรอ
มีคนตายมีคนตาย
รู้ได้ไงวะ
กดแทบกดแทบกดแทบ
กดแทบดูโอเคโอเคโอเค
รวมกันตรงจุดแรก
เฮ้ยโควิด
จะมั่วเจดี
ประชุมประชุมประชุม เดี๋ยวนะมีแป๊บนึงตอนนี้มีคนตายหนึ่งคนสี่ห้าหกเจ็ดแปด
กล้อง
หายกล้องหาย คุณเอนนี่คุณเอ็นตายเดี๋ยว คุณเอ็นตายเจดี้มึงอยู่ใครบ้างมึงอยู่
มันยังอยู่ข้างนอกไม่ใช่หรอ
หายไปไหน
เออกล้องอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวทีพีกล้องอะไรง่ายดีกว่า ง่ายดีกว่าว่า อ่ะทีพีแล้วกล้องกล้องจำจุดนี้เอาไว้ด้วย ฮัลโหล จำจุดนี้นะจุดแรกจะเป็นจุดประชุมโอเคป่ะเมื่อกี้มีคนตายหนึ่งคนเว้ยกดแท็บแล้วก็เห็นพอดีกล้องอยู่ด้านบนใช่ป่ะไม่น่าใช่หรอก แป๊บนะ พี่ก้าพี่ก้ามาด้วยกันพี่ก้ากับพี่กุล
มาด้วยกัน
ไม่ไม่เออสามคนสามคนสามคนอ่ะมั่นใจละสามคนนี้ไม่ใช่ใครเลย
เอากล้องมาด้วยเอากล้องมาด้วยไอ้กล้องไอ้กล้อง
เออกล้องมาด้วย
ไอ้กล้องอยู่ตอนมีคนตาย
กล้องอยู่ด้านบน
อยู่กับปิยะอยู่กับปิยะตลอด
เออ เดี๋ยว อันนี้ใครนะ เดี๋ยวฟีฟ่าเออฟีฟ่ากับเจดี้แล้วก็ต้นน้ำมึงอยู่ไหนกัน
กูอยู่กับอยู่จำได้ เจดี้มัน
เล่นอะไรเนี่ย
อย่าพึ่งไอ้ฟ้ามัน traitor เปล่า
ไม่ไรไม่รู้กูอยู่ต้นน้
ำผมนอนดู YouTube อยู่
เฮ้ย
กูกูมีแป๊บนึง
คือคนก็คือไง
นะนะนะ
เองเห็นมันพี่ไหมตอนเริ่มอ่ะมันมีคนเปิด
เอามาก่อนเอามาก่อน
เสียงโคตรกล้องห้วยไล่เลย
กันนะ เอานะ เดี๋ยวครั้งนี้แยกกลุ่มเลยอ่ะเออแบ่งเป็นทีละสองดีกว่าเดี๋ยวไปกับฟ้า
อ่าได้
ความมั่นใจ
มึงมากูได้
ไปกับฟ้าไม่ไม่เอากูจะไปกับฟ้า
เฮ้ยผมยังเป็นดังเลย
เลือกกันเองเลย แยก
ไม่ต้องบิน
ไปแยกเลยแยกเลยสิบเจ็ดนาทีสิบเจ็ดนาทีมามามา
กล้องกล้องกล้อง ตอนแรกเองเห็นเหมือนพี่ไหม
เห็นอะไรอ่ะ
ตอนเริ่มอ่ะมีคนถือขวานเพชรด้วย
ผมไม่เห็นอ่ะผม
เคยก็เห็น
ผม
พี่ก็เคยรู้แล้วใครเป็นอ่ะ เธอยังไม่พูดเลย
ผมไปนอนดู YouTube
มีคนอู้
ผมนั่งดูพี่มอนอยู่
มีคนอู้ดูพี่มอน
นั่งนั่งดูพี่มอน โคตรชิวอ่ะพี่ไปตรงนี้ นอน easy จุด เอ เอฟ เค ไป ดูพี่มอนต่อ
โอ้ยเลยทับไม่ได้
อ้าวนอนตายนี่
อ้าว
อ้าว สองคนด้วย
เป็นศพใช่ไหมไม่ใช่เหร
นอนเฉย
นอนเฉยๆอ๋อ
ที่นี่คือจุด เอ เอฟ เค
นี่คือจุด
เอ้า
นอนดู YouTube
ไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะเกิน
ทำอะไรกันวะเนี่ย
พอดีไม่รู้มันรวมอะไรกันไม่รู้ไม่รู้เนี่ยพี่กุล
ทำอะไรกันวะเนี่ย
โอ้
ว้าวโอเคไปแยกแยกย้ายว่ะ
แยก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 ดีกว่าแต่เกมมันไม่จบพี่เรา พี่กุลเราไปกันดีกว่ากล้องอ่ะ
ไป เอ เอฟ เค แล้วไปหาจุด
อ๋อโอเค อะไรดีผมว้าวละ ยี่ฮี
ทำอะไร
ผมก็ตีมันเล่นๆ
สรุป
เราหาที่อื่น
สรุปมีแค่พี่กับเองใช่ไหมที่รู้
ย่อก่อนฮะ
สรุปมีแค่พี่กับเอง
คงงั้นแหละผมว่า คงงั้นแหละผมว่า น่าจะคงงั้นแหละ เดี๋ยวนะตอนนี้ตอนนี้ตายไปแค่คนเดียวเองฮะ
คนมันออกันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันออกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม เราไอ้นี่กันดูเอาไปเสียงใคร ในห้องน้ำเอ้ยโอเคเจอละไม่ต้องละเจอหนูท่อเจอหนูท่อหนึ่ง อี เอ
เอฟ บี ไอ
ผมเปิดท่อผมเห็นมันยืนมองผมอยู่อะ
หนูท่อตัวไหน
เฮ้ยนั่นนั่นใครพี่ฟ้า
เราตีไม่เกินเราต้องตีแบบนี้
เอ้ยตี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  เราเล่นเราเล่นกินอาหารด้วยจะตาย
กินอยู่เลย
ไอ้แล้วฆาตกรยังไม่ฆ่าคนเลยอ่ะ
โอ้ยแต่ว่าฆาตกร
เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ อุ้ย
ฮัลโหล
ตกใจหมดเลยหันขึ้นมา
ไอเนี่ยไอข้างบนอ่ะ
ไ
ไอข้างบนอ่ะขึ้นไปมีสี่คนมีซินมั้งกับอีกสามคนอ่ะไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นไงบ้างแม่งหนีแม่งหนีเรา
คนเล่นกันดีกว่า
เป็นไหมครับพี่เลยดีกว่า
เฮ้ย
ไปหากล้องดีกว่าไปดูกล้องนั่งดู YouTube อยู่
โอเคฮะคนนี้เขาเป็นนักดู YouTube โอ้ my god
ไม่ใช่ไปแล้วกล้องตายไม่เอานะ
เออไปถึงปุ๊บเห็นกล้องตาย ซวยเลยนะฮะ มีคน warp มีคน warp เฮ้ยเฮ้ยตบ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 เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีจ้า
เสียงกล้องมาก
อืมจริงอะยังเหลือหนึ่งคนเหลือเวลาอีกสี่นาทีสำหรับฆาตกร
ทางเข้าทางไหนวะเนี่ยลืม
โอ้มุดป่า
ยังอยู่ไหมเนี่ย
สร้างป่าผมก็สร้างมั่วๆเลยผมไม่รู้ทาง
ไม่อยู่แล้วมั้งหายไปแล้ว
กล้องหายแล้ว
เมื่อกี้อยู่แถวเนี้ย
ตายไปแค่คนเดียวเลยอีกสามนาทีก่อนที่ฆาตกรจะแพ้
ขุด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 
ตรงนี้มีมีออกแบบนะฮะกดกด เอฟ ห้า ดูก็จะแบบ แล้วเราออกป่าไงก่อน
เดินมั่วๆเดี๋ยวก็ออกเอง
เฮ้ยนี่ไงเจอละเจอละ
ป่ามันไม่ใช่ซ้อนป่าไม่ใช่เขากด
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
ฆาตกรเหลืออีกแค่สามนาทีเนี่ยถ้าฆาตกรไม่ฆ่าฆาตกรแพ้แล้ว
อยากรู้ว่าใครเป็นเคยคิดว่าไอ้ฟ้าไหมไอ้ฟีฟ่าเป็นอะ
ฟ้าใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าไงคนนี้ใครอะยาปะ
เอออาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
นี่นี่นี่ตัวเป็น
ไม่แต่
ตอนที่ขึ้นเขามาตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ
กับพี่การนี่หว่า
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ไม่ตอนขึ้นเขาตอนนั้นอ่ะ
พี่ก้าวพี่ก้าวมาหน่อยพี่ก้าว
ใช่ใช่ ตอนขึ้นเขา
พี่ก้าวขึ้นไป
พี่ก้าว
คนใคร
พี่ก้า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 มากับผมหน่อยกด
โอเค
โดนล่อไปฆ่า
เราจะโดนถล่ม
จับเชี่ยถ้าฆาตกรไม่ฆ่าไอ้คนหนึ่งกูชนะแล้วเชื่อผมผมเดี๋ยวกูดวงดีเว้ยอยู่กูดวงดีฆาตกรไม่ฆ่าใคร
พี่พี่พี่ว่าต้นน้ำน่าจะน่าจะไม่
มาดิวะมาดิวะ
สองคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรมึงเนี่ย
โอ้คิงเลย
ไม่ไม่ไม่แป๊บนึงอย่าเพิ่งคือกูบอกว่าไอ้ฆาตกรเหลือแค่หนึ่งนาทีในการฆ่าเว้ยแต่คือแบบไอ้ฝ้ายังไม่ฆ่าใครไงแล้วฝ้าแยกหนาฝ้ามา
โดนไอเจที่ผลักตกมาจากตึกอ่ะ
นี่ไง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 ประชุมเลยประชุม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 
อะไรกันเลยขึ้น
ประชุมมาแล้วมาแล้วมันถือขวานตีเลยมันถือขวานตีเลย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ไอ้ต้นน้ำเลยต้นน้ำเลยต้นน้ำเลยประชุมประชุมประชุม
ประชุมเร็วๆประชุม
โหวตโหวตโหวตเลยโหวตเลยโหวตเลย
โหวตเร็วๆใครได้พิมพ์ใครได้พิมพ์พิมพ์พิมพ์
โหวตโหวตโหวต
หนึ่งกับสอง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 พิมพ์เลยพิมพ์เลยหนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่เห็นด้วย
บูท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 
เฮ้ตาละเป็นเปล่าเออเป็นแหละเป็นแหละ
ถามยังจะถามอีกเหรอ
มันจับอย่างแปลกเลยอ่ะมันแปลกมากตานี้แล้วใครเป็น traitor มึงเป็นป่ะ
ก็คืออยู่กับจริงอยู่กับเมียตลอด
มึงเป็น traitor ใช่ไหม
เออใช่รู้ได้ไงวะ
นั่นไงกูว่าอะไรเหี้ยไม่อยู่ด้วยกันแล้วมันแบบมันพูดกันแบบมันกูว่าอะไรเหี้ยเออเคเค
มึงแม่ง
ตาตาต่อไป
เอ
กล้องหายไอ้กล้องหาย
เออกล้องหายกล้องหายไปเลยแป๊บนึงนะ
อยู่ข้างฆาตกรมาตลอด
เราอยู่กับฆาตกรตลอดเลยเนี่ย